ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเองไอเกมเมอร์ ทุกคนเห็นหน้าปกเหมือนผมไหม ผมจะมาดูคลิปนี้ว่ามันมีอะไรมั่ง ผมอยากรู้แค่อย่างเดียวคือไอหมอกดำนั่นคืออะไร ผมเรียกกันว่าหมอกดำนะครับ จะเรียกว่าเมฆดำดีไหมอะเออเรียกว่าเมฆดำดีกว่า เพราะมันเหมือนกว่า งั้นเราดูกันเลย
Learning with Pibby, learning is so fun.
หนังเด็กๆนี่
We like to spell and we love to hug.
หว่า
Learning with
หนังสือกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
What is that?
นี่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 เอาภาพเลย ภาพกระเบืออยู่แล้ว นี่นี่ไหนตอนเนี้ย นี่นี่นี่ อะไรลมหนีสิ จะปกป้องกันเหรอ
Pibby,
ฉันกลัว
I'm scared. Don't worry, Bun Bun. I'll always keep you safe.
โดนกินไปคนแรก ว่าจะปกป้องที่ไหนได้ โดนจับกินซะงั้น ไอ้มือมันน่ารักจริงๆนะ เดี๋ยวจะโดนกินหมดเลยอ่ะ เฮ้ย จบแบบนี้เลยเหรอ ทำไมจบไวจัง เอา
Where am I?
อะไรอ่ะ ตาย
I discovered whole other worlds that are nothing like mine.
ที่ไหนอ่ะ เอ้ย มีหนัง นี่นี่ในหนังผมนี้ผมเคยดูครับท่านผู้ชม จบกัน <laughs> ชีวิตวัยเด็ก เนี่ยเนี่ยมันน่ากลัวมาก อือหือ โดนหมดเลย การ์ตูนสุดที่รักของฉัน
All under attack.
อุ๊ยกูไปดูก็โดน
What's that red water?
การ์ตูนนี่คือการ์ตูนอะไร อ่ะ
I've never seen that before.
นี่นี่ โอ้ กินกับเจ๊ก
Quiet.
Quiet <laughs> โคตรตลก
There's no superheroes left. We're the only ones who can save the universe.
มันคืออะไรอ่ะ ไอ้นี่เป็นตัวประกอบ
But I'm just a sidekick, and I'm a villain.
นะคนเนี้ยคนเนี้ยตัวประกอบ ไอ้นี่ ตัวร้ายเลย
Look, kid, do you really think we're going to save the universe with the power of love?
นี่ไอ้นี่หาแผนคิด
That's a great idea.
ได้
We'll use the power of love.
แผนโคตรเยอะ ยิงนะ <laughs>
I know we're not heroes, but maybe we can learn.
หมดหวังละ ท้อเลย นี่ เป็นภาพ
Learning with Pibby,
อันโหดหู นี่สู้กันอย่างเมามัน
learning is so fun. We like
ถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะทำยังไง
to spell and we like
นี่แล้วสกูบี้ดูก็มา
to hug.
นี่มันเริ่มไม่นั่นแล้ว แย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ เฮ้ย เข้ามาในโฆษณาด้วย เอ้ยนี่ไง ยังไม่หมด ยังมีอีก อ้าวหายหมดเลย
Bun Bun?
บันบัน โอ้โห ใหญ่มาก นี่ตกลงเลย มันคืออะไร อ่ะ
Won't you come learn with me?
จบแล้วเหรอ หึ อ้ายสิ่งที่เราดูมา ทำไมมันถึงเกิดขึ้น จะจบแล้วเกิดอะไรขึ้นกับหนัง ทั้งหมด อยากรู้ ทำไมมันถึง เดทหมด ผมว่า ไอ สีฟ้านี่ไอไอตัวนางเราเรียกมันผมเรียกมันว่านางเอกนะ มันก็โดนกินว่ะ เพราะว่าตัวมันดูหลังมันเหมือนเดี๋ยวกะ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม ตรงไหนนะเดี๋ยวตอนใกล้ๆจบอะ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันสู้กับบันบันแล้วก็โดนกินตามไปด้วยใช่ปะ มันเหมือนมันโดนกลืนนะ เนี่ยมันจับดาบแล้วก็กลับมาตรงนี้
Learn with me?
เนี่ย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  โดนกินว่ะ ท่านผู้ชม ใช่เหรอ ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ เราลองดูคลิป ไม่มีเลย ไม่มีนะครับท่านผู้ชม มันคืออะไรอ่ะ ว้าว เดี๋ยวก่อน ข้ามก่อนข้ามข้ามข้าม
Learning is so fun.
มันคืออะไรอ่ะ หรือว่ามันเป็นคำสาป หรือว่าเขาจะกำจัดหนังที่เขาไม่อยากดูทิ้ง หรือว่าหนังเก่าทิ้ง เออฟินกับเจ๊กจะบอกว่าหนังเก่าก็ใช่แหละ น่าจะกำจัดทิ้งละ แต่จะกำจัดทำไมอ่ะ เราชอบดูนะ จะกำจัดหมดแล้วก็ไปทำใหม่เหรอ ว้าว ช่องเน็ตเวิร์ด โดนหมดเลย ถ้าทำลายช่องเน็ตเวิร์ดหมด น่าจะไปทำลายช่องอื่น งั้นผมก็ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้ามันออกในชีวิตจริง เออมันเหมือนในชีวิตจริงอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้ ในช่องเน็ตเวิร์ดเกิดการระบาดของเมฆดำที่จับคนกินเป็นจำนวนมาก จะบอกว่าจับคนกลืนเข้าไปดิแล้วกลายเป็นพวกเดียวกันอะใช่แน่นอนใช่ น่ากลัวมาก เมฆดำปริศนา แล้วเมฆดำมันชื่ออะไรอะ ไม่มีภาคไทยด้วย ถือว่าใช้ได้ อืม งั้นก็ ไม่รู้แล้ว จะทำอะไรดี แต่ถ้าจะบอกว่าเดี๋ยวผมขอเลี้ยวก่อนนะ นี่นี่เนี่ยไอ้เมฆดำเนี่ย มันจะทำอะไร ทำไมมันถึงโผล่มา สิ่งที่ผมรู้ที่สุด ทำไมมัน ทำไมเกิดแผ่นดินไหวแล้วเกิดรอยแยกของช่องเหรอ แล้วมันก็โผล่มาเลยอะ แบบเหมือนแบบด้านในนะมันเป็นรอยแยกของช่องอะทีละช่องทีละช่องอะแล้วมันก็เกิดแผ่นดินไหวกันทุกช่อง แล้วมันก็ระบาดกันทุกช่องเลยอะใช่ปะ ถ้าผมคิดนะมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ห้องนี้แหละ น่าจะโดนกินไอ้พวกไอ้ไอ้กระต่ายนี่น่าจะโดนกินเชื่อผมดิ เพราะว่าไอ้นี่มันบอกว่าจะปลอบ เพราะว่า ไม่ให้น้องมันกลัว มันเรียกว่าบันบันใช่ปะใช่บันบันไอ้ไอ้ผู้หญิงคนนี้ผมเรียกชื่อไม่ถูก ใครรู้ชื่อมันมั่งบอกหน่อย แต่ผมสงสารไอ้กระต่ายนี่มากเลยเออคือว่าตอนที่มันโดนกินตัวหัวใหญ่มาก นี่ตอนเนี้ย มันช่วยแล้วมันก็โดนกิน <laughs> น่าสงสารเหมือนกัน นี่ก็อีก ไม่ มันจะช่วยแล้วก็ตัดจบไป แล้วก็โผล่ไปอีกด้านหนึ่ง ที่จริงมันก็ต้องโผล่ไปนี่ก่อนผม นี่ไอเนี่ยน่าสงสารสุดเลย มาก็โดนเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันพุ่งไปอย่างเงี้ย แล้วก็โดนเลยนะ เดี๋ยวก่อนไม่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  เดี๋ยวก่อน เนี่ยตรงเนี้ยที่มันพุ่งเข้าไปแล้วก็โดนไอ้นี่กินเลย แล้วก็โผล่มาว้าว
Under attack.
ทำลายชีวิตจิตใจของเด็กๆที่ชอบดู การ์ตูนที่เราชอบ
What's that red water? I've never seen that before.
เนี่ยการ์ตูนที่ผมชอบทำไมอ่ะ Quiet Quiet นี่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 น่ากลัวมากวิ่งกันเกือบไม่ทันอ่ะ นี่ดูดูเจ๊กดิท่านผู้ชม น่ากลัว ฟินด้วย แต่เจ๊งกับฟินใครน่ากลัวกว่าผมให้ฟินน่ากลัวกว่าเพราะดูตาของฟินดิ น่ากลัวมาก
There's no superheroes left.
นี่ซุปเปอร์ฮีโร่ยัง สู้ไม่ได้เลย
We're the only ones who can save the universe.
But I'm just a sidekick.
อันนี้ตัวประกอบ
And I'm a villain.
อันนี้ตัวร้ายจะให้เอาพลังหัวใจมา
Look, kid, do you really think we're going to save the universe with the power of love?
ช่วยโลกยังไง
That's a great idea.
ใช่อันนี้คิดไอเดียได้
We'll use the power of love.
เอาหัวใจมายิงอ่ะโคตรตลกอะตอนเนี้ย
I know we're not heroes, but maybe we can learn.
ท้อละท้อละ เน่
Learning with Abby.
โหดสุดๆการสู้กับพวกมัน
Learning is so fun. We like
เพลงมันก็ดูแบบ
to spell and we like
ดูจากที่ที่จริงมันเป็นเพลงเริ่มต้นนั่นแหละ
to hug.
แต่หดหู่กว่าเดิมนี่แย่ลงแล้ว แบบจากที่ไม่ค่อยแย่มาก ตอนนี้ก็แย่ขึ้น
Fun.
แล้วคนมนุษย์คนนั้นไม่โดนนี่ดู เดี๋ยวกัน ผมจะให้ดูดวงอาทิตย์ ตอนที่มารวมฝูงกันแบบเจอคนเป็นเทนเยอะมาก
Learning is so fun.
เนี่ยคนเยอะมากเป็นเทนยังเอ้ยเดี๋ยวก่อน เนี่ยมันเละไปหมดเลยแบบ จากดวงอาทิตย์อะยังเละอะ
Bun Bun?
นี่บันบันมันตัวบันบัน น่ากลัว จากนั้นมันก็ เปรี้ยง
Won't you come learn with me?
ติด เชื้อ นี่ น่าจะมีแค่นี้ละมั้ง ไม่มีคลิปอื่นแล้วอ่ะ มีแบบ boyfriend ด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่นี่นี่มีแบบ boyfriend น่ากลัวจริงๆนะครับท่านผู้ชม ที่จริงมันมีสปอนบ๊อบด้วยแต่ก็ไม่ได้โผล่อะ งั้นก็มีแค่นี้แหละมั้ง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe งั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย